โอ้โห มัน มันสุดสวิงลิงโก้ มันสุดสวิงลิงโก้ วันนี้เอาพี่มอสออกมาเดินเล่นแล้วก็มาถู เอาให้เลือดซิบเลยนะพี่มอส เอาตะแคงซ้ายตะแคงขวา <laughs> ยกขา ยกขาดูดูดูยกล้อ <laughs> ยกตูด ยกซ้าย ยกขวา เออ <laughs> ปล้ำเข้าไปลูกปล้ำเข้าไป เอาให้สุดสวิงลิงโก้เลย <laughs> เออ เออ เสียงดัง <laughs> ต้นไม้นี้เปลือกมันไม่ค่อยหนานะนะ ไปไหนนั่น ไปไหน พอแล้วบอนั่น ดูไปเฉยเลย <laughs> ไปไหนพอแล้วบอนั่น ไปเดินเล่นกินหญ้าตรงนั้นลูกนั่นน่ะน่ะ น่ะหญ้าเขียวๆตรงนั้นน่ะ เออ กินหญ้าธรรมชาติอยู่แถวนี้บ้างเหอะ ดูสินั่นเขาจะไปไหนนั่น <laughs> ไปแล้ว ถูเสร็จก็ออกเองนะคะ ไม่ต้องบังคับ <coughs> ฮะ เท อันนี้คนละต้น อันนี้ต้นอะไรนี่ ต้นทุมกา อันนี้ต้นทุมกากินไม่ได้ เขาจะหากินหญ้าเขามั้งนั่น <laughs> นี่เด็ดหญ้ากินแถวแถวนี้นะนี่ นั่น หาสมุนไพรนั่นน่ะ น้ำนั่นน้ำน้ำน้ำ <coughs> เข้าป่าไปแล้วนั่น เข้าป่าแล้วนั่น เขาจะไปไหนนั่น <laughs> ไหนมันกินได้ไหมนั่น กินได้อยู่บ่ นั่น <laughs> ดูสิว่าพี่มดเขาจะไปไหน เอาตามใจตามสบายเขาหน่อยเอา ตามใจเขาหน่อยเขาจะไปไหนเอา เอาเขาจะหาอะไรกินเอา แถวนี้มันไม่มีหรอกพี่มด แถวนี้มันอยู่ใกล้บ้านคนเขาปลูกกินหมดแล้วมันไม่มี เอาดูว่าเขาจะไปไหนอ่ะ เราก็เดินตามพี่มดไป บางทีอาจจะไม่ได้อ่านเม้นต์เนาะนะคะแม่มองโทรศัพท์ไม่เห็นเลยตอนนี้ แดดมันส่องตาแม่เหลือเกิน เอา <laughs> ดูว่าเขาจะไปไหนเอาเดินตาม ก็ไปทางเดิมนั่นแหละลูก อืม ไปทางเดิมนั่นแหละ โอ้ เออนั่น กินไหมย่านี่กินไหม ไม่กินอีก ฝากผู้ใหญ่ใจดีใจบุญช่วยติดตามพลายมอสด้วยนะคะ คนละหนึ่งแชร์คนละหนึ่งไลค์นะคะ ไปนั่น <laughs> ควานก็ ไม่ค่อยเห็นสับ ไฟ ไปไหนกัน โอ้เดินไม่ทัน เขาจะไปนั้น เดินถึงบ้านแล้วล่ะนะกินน้ำเอาส่งก่อนส่ง เอานอนนั่งลง โอ้โหดูมือดูมือดูมือ <laughs> กินเลยลูกกินเลยตาคำเขาไม่กินหรอกมันแก่แล้วย่านั่นนะ <laughs> กินได้กินเลยนั่นตาคำเขาไม่กินแล้วย่ามันแก่เนาะ อย่าไปกินต้นกล้วยเขาล่ะ <laughs> อืม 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 ป๋าคุณมา <laughs> นั่น เออ มันแก่แล้วตาคำเขาไม่กินหรอกไม่ตัดไปกินสักที อืม <laughs> ดู
เอาเอาเอา เออเอา
เอา เออ
เอานิ่งเอานิ่ง
ใส่ไม่ได้
เอา เอาเอาเอา
โอ้ <laughs> ปาดเสียงตด <laughs> ทุกคนได้ยินเสียงตดไหม <laughs> โอ้ยตดดังเหลือเกินนะ อืม อืม ดู นั่งกินไปด้วย เอ้ยป๋าเอ้ยป๋าทั้งกินทั้งตด <laughs> <laughs>
เอาเอาเอา
ทั้งกินทั้งตดเลย นี่ โอ้ <laughs> โอ้ ดูดูดูนะนี่ หันหน้ามาหาต้นหญ้าเขาพอดีเลยนะนี่ลักหญ้าตาคำกินแล้ว เอาเลยพี่มอสตามสบาย เออ พ้นตดรอบสอง
เอา
<laughs> ตดอีกแล้ว <laughs> โอ้ยเลือดลมมันดีเนาะ โอ้ก็คนเลือดลมมันดีพี่มอสว่า
เอาลุกขึ้นลุก